อะไร
เอาเราต้องให้พี่กวางเข้าห้องไปก่อน
อืมไม่ต้องแล้ว
เอ้ยตอนนี้เรายัง
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องเข้าห้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
เขาจะบอกว่าพังพินาศมากแผนแผนทุกอย่าง
อันเนี้ยสุดๆเลย
โอ๊ย
อันแผนพังทุกอย่างไม่เนียนไม่เป๊ะเขารู้หมดแล้วพังหมดเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้บังเอิญมายืนอยู่ตรงนี้
แล้วพี่ฟังบอก
ทำอะไรกันหรอ
บอสบอสดูหนุนหนุนเขาจุดเทียนโอ้
อย่าเพิ่งอย่า
เออ
ย
เพิ่งอย่า
ตอนนี้จุดยังไง
อาถือ
ไม่เห็นมีไส้เทียนอ่ะ
ก็จุดนั่นแหละต่อเลย
จุดนั้นเลยจุดอย่างนั้นเลย
มัน
เหรอ
โอ้
จะเป็น
บอสมันจุดแบบนั้นเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวมันจะละลายเอง
อะไรวะเซอร์ไพรส์เจ้าของแล้วเนี่ย
โอ้
อืม
เทียนเทียนดับหมดแล้วหนุนนะเบิ่งเบิ่งโคตรมาเซอร์ไพรส์นะ
โอ้ยขาว โอ้ย
ดูดูหนุนแล้ว
อืม
นี่นี่แอบไว้หลังรถจะ
ไปไปไปนั่นนะ ไม่เนียนพังพังหมดเลย
โอ้
โอ้ยที่กลับไปห้องไม่ใช่อะไรนะ
อย่าเพิ่งนะ
ที่กลับไปห้องน่ะ
ไอ้หมูเป่าเรียบร้อย
ตู้หมูเป่าแน่
โอ้เก่าเลย
ที่กลับไปห้องไปเอาอันนี้นะ ไปเอาเค้กกับดอกไม้นะ
ยัง
เพราะว่าเอามาแล้วไว้ห้องที่บอกว่าช้าเมื่อตอนกลางวันน่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่อะไรนะ
อันเจ้าภาพมันเกิด
อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอหมาม้าก่อน
นุ่นนุ่นนุ่นเขาเตรียมเค้กมาแล้วอ่ะสั่นโอ้พี่กวางพี่กวางก็แกล้งไม่รู้เรื่องบ้าง
ยืมยืมไฟแช็กหน่อย โอเค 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 โอเค
โอ้โอ้ยยังน่าจะจุดเทียนมาตั้งแต่นั้นเลย happy birthday เข้ามาใช่ไหมมามาปุ๊บยืนอยู่
โบ
เอา
หน้าประตูคอปุ๊บเขาเลย
เอาแท็กซี่เขาออกไปสักก้อนเขาออกไปไหม
เดี๋ยว
จังหวะคือสั่งพิซซ่าแล้วพิซซ่ามันมาพร้อมกันเลย
แล้วแก๊ปกับพิซซ่ามาพร้อมกับค่อยเลยนะแบบพิซซ่ามาแล้วแผนพังเลยเอาไงดี
พาบักพิซซ่า
เราร้องยังไงนะ
อ่ะได้ยังโอ้ยนี่กระจูโตนให้
โอ้ย
เพลงเพลงยาวมูดแป๊บนึงนะแต่
มันจุดเทียน
อย่าตู้หมูอย่า
แป๊บ
นะไม่ใช่จุดฟาง
ลูกเดี๋ยวก่อน
ให้ลูกหยุดก่อนเดี๋ยวแม่ให้เป่าลูกเดี๋ยวแม่ให้หนูเป่า
รอก่อน
ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ใครไม่เนียนรอบที่แล้วบอสเนียนก็ก็รั่วมากบอกหมดทุกอย่าง
เอาเป็นเป็นคนเปิดเผย เป็นคนไม่มีความลับอ่ะนะ
เออ เราเป็นคนเออหมูแป๊บนึงก่อนแป๊บนึงบอกแป๊บนึงเดี๋ยวร้องเพลงก่อน
อย่าตู้หมูอย่าลูก รอแป๊บหนึ่ง Happy Birthday ก่อน
เดี๋ยวเราร้องเพลงก่อนครับ
ฮะ
เออเดี๋ยวแม่ให้หนูเป่านะ
อ่าเออเตรียมเตรียมเพลงเตรียมเพลง
เออเนียนเดียนเดียวใช่ไหมคะ
เออ
อ่ะมา happy birthday ป้ากวาง
อ่า มา
เออเฮ้ยไปร้องเพลงกันเร็ว
อ่า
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 Happy birthday
Birthday to you
To you Happy birthday to you
Happy birthday
ร้องดังๆ
Happy birthday Happy
Happy
ตบมือตบมือด้วย
birthday
Happy
Happy birthday to you
เอาตัวเล็กงง ตัวเล็กงง
Happy
FC ร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกันนะคะ
อ่ะ อมนอมนช่วยตบมือด้วย เออเอาช่วยกัน Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to
อ่า
อ่าเอาเป่าก่อนเลยฮุบเอาฮึบ
เออ
ว้าย
ไหนอ่ะ
เจ้าภาพเจ้าภาพหาย
อ่าเค้ก
เปิดพัดลมให้
โอเคกินหมอละลาย
รับ
เปิดพัดลม
แล้ว
ไปเค้กติม
ให้แขก
วัดร้อน
อ่า รับเค้กไป นะครับอันนี้้สุขสันต์วันเกิดนะครับ
นี เออถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอขอช็อตเด็ดหน่อย ขอช็อตเด็ดหน่อย ขอช็อตเด็ดหน่อยค่ะ
รักคุณ รักคุณและลูก ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ลืม
เอาอย่าให้นะ
เออ
ร้องได้ปะเนี่ย
รักเหมือนเดิม
โอ้ย
อืม
เ
นะครับอ่ะ
มีหอมแก้มด้วยไป
อ๊ะ
งง
ทำอะไรกัน
ไม่งงอู้ขอบคุณนะคะบอสสาธุ
เอานี่
นะครับ
นะคะ
หนู
มา ทุกคนอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
กวาง
อ่า
พี่กวางหนู
นะครับวัน
มีแล้ว
อุตส่าห์
นะครับ
อุตส่าห์ไม่บอกเลยนะ
กระเป๋าบอสแนนเลือกนะถ้าไม่ชอบก็โทษบอสแนนนะ
นี่แหละไม่มีใครรู้ครับนะครับนี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
นะครับเอ
มีความสุขมาก
อ
ๆ ค่ะพี่กวาง
อุตส่าห์ไม่บอกบอส
อ้วนอ่ะ อ่ะบวช
เกือบแล้วเกือบไปปาจีนแล้ววันนี้ เปลี่ยนแผนกลางอากาศกำลังจะเดินทางกระเป๋าขึ้นรถหมดแล้ว
อุ้ย
อืม
ขอบคุณมากนะคะ
อ้าว
ขอบคุณมอสบอสมอ
ขอบคุณบอส
นี่ไงนี่ไง
สมากคร
แนนบอสบอส
อ้าวับอส
บบอส
แนนบอสโน้ต
แนนบอสแน
แนน
ด้วยนะ
นอ่า
นะ
คะบอส
อ่าอ่า
ครับ
ตาบอสพี่
เอาเอา
ครับ
บอส
ทำไมไม่
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณนะค
สรุปสรุ
ครับ
ะ
ปสรุปมา
อืมขอบคุณค่ะ
อ่านี่บอสแนนบอสแนน
นะครับอ่ามาขอบคุณ
ไปไป
อ่าแม่แม่ FC
เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับมาก็ค่อยมากินข้าวกัน
ขอบพระคุณแม่แม่ FC
หวาน
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ดูแลครอบครัวปู่มหามุนีอย่างดีตลอดขอบคุณนะคะ
หวาน เอาหวาน เออ
โอ้ยเค้กมันละลายแล้ว
อืมนะครับก
แต่ที่อร่อยเนี่ยนี่
็นะครับขอบคุณ
อะไรอ่ะ
ลิตเติ้ลซีอร่อยมาก
นะครับเอ่อคุณพ่อคุณแม่ FC
คุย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 มัมมัมไหม
เขียนยังเนี่ย
มัมมัมไหม
พิซซ่าค่ะพิซซ่า.